สวัสดี มาแล้ว มาตอนสายๆ แดดออกแล้วพี่น้อง เบิ่งแหน่ คลิปว่างหั้นมีแต่หมอก พุ้นน่ะ มีพารามอเตอร์พร้อมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง โอ้ย แดดแหม ใส่ละ เทิงฟ้าพุ้นพี่น้อง อากาศดีคัก เบิ่งแหน่ สิซูมให้เบิ่งอันภูเขา หม่องนี้มันสิเป็นเขื่อน เบิ่งแหน่ ทะเลหมอก ทะเลหมอกพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพุ้นน่ะ โอ้ย ออกบ่ได้ แดด มันย้อนแสงค่ะ ออกไป กล้องถืกแสงไหม ป๊าด บรรยากาศดีคักพี่น้อง เบิ่งเด้อ ถ้าเราออกไปแดด มันสิเห็นบ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อ ปิดประตูบ้าน ป๊าด ทะเล ทะเลหมอก แนมเห็นปลายเขาน้อยเดียว ตอนนี้เป็นทะเลหมอกแล้วพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ ปาด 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 กลางท่งไฮ่ท่งนา เช้ามากะอากาศสิดีแบบนี้เลยพี่น้อง ย้อนแสงมาเนาะพี่น้อง เห็นบ่เนาะ คือไปเห็นหยังนะบัดนี้ โอ้ย แดดส่อง แดดส่อง อ้าว ต่อ เดี๋ยวจะพามาดูเด็กๆ ว้า ลูก อ้าย รอแล้ว รอแล้ว เดี๋ยวให้กินข้าวโพดนะจ๊ะ อี ถ่าแล้ว วันนี้มันถ่า โอ้ยเนาะ กินบ่ข้าวโพดนะ กินบ่ กินไหมคะ อ่ะ นี่ อ่ะ มาแล้ว ลีลา ลีลา เอาลูกอ่ะ อึ๊บ โอ้ย โอ้ย กินเลย อันนี้เอาข้าวโพดดิบมาให้เพิ่นกิน อันนี้เพิ่นมากินละ เอาออกเลย เดี๋ยวเติมอาหาร อาหารนี่มันเป็นเปลือกเบิดแล้วเด้ อ้าว ไปกินกับเพื่อนสิจ๊ะ เอ้า <laughs> หัวถึง อ้าว ให้ชมความน่ารักแป๊บหนึ่ง อายา คือสิแซ่บเนาะ เป็นไงพี่น้อง เพิ่นกินน่ะ หิวนะเนาะ นี่ น่ารักไหม หงส์หยกเรา เบิ่งเพิ่นกินพี่น้อง น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยลูกๆ <laughs> โอ้ย ข้อยเบิ่งไปข้อยก็ยิ้มไปพี่น้องเอ้ย เป็นตาฮักหลาย มื้อนี้ก็มาเก็บภาพน่ารักน่ารักมาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีสานเหนือพาเลาะแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า